สู้ได้หรือไม่ วิว เพชรโกศลครับ ป้องกันแชมป์คัมแบ็กทีเคยุนา หลายเสียงหลายคนมองว่าทางด้านคัมแบ็กนะครับจะสู้กับทางด้านวิวได้หรือไม่นะครับ คู่นี้ครับลงล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับโปรเดียหรือว่าโปรโมเตอร์นะครับของทางฝั่งเกียรติเพชรยืนยันครับคู่นี้ครับจะได้เป็นคู่นะครับในการป้องกันแชมป์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ซึ่งปัจจุบันครับวิวเพชรโกศลครับเป็นเจ้าของแชมป์ของเส้นนี้อยู่ครับโดยนะครับชิงได้จากคมเพชรโชติบางแสนนั่นเองครับ ซึ่งในไฟต์นี้ครับทางด้านวิวเพชรโกศลครับถูกประกบครับให้ชกกับนักมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงขึ้นมานะครับอย่างด้านคัมแบ็กทีเคยุนาซึ่งดีวันดีคืนนะครับถึงแม้ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยของคัมแบ็กจะเป็นรองแต่ด้วยฟอร์มการชกในช่วงหลังของคัมแบ็กนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์และก็การชนะคะแนนนะครับวินมอรัตนบัณฑิตและก็อื่นๆนะครับและก็ล่าสุดนะครับของทางด้านคัมแบ็กนะครับก็โชว์ไว้ได้อย่างสวยงาม นะครับวันนั้นนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์มาล่าสุดถือว่าฟอร์มดีวันดีคืนสวยสดงดงามนะครับคัมแบ็กถือว่าเป็นมวยซ้ายมวยตีนซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเตะดักต่อยลูกนะครับลูกหมัดลูกศอกอันตรายครับมีลูกที่สามารถทำให้น็อกทำให้เห็นได้แล้วแล้วก็ลูกเตะซ้ายขึ้นก้านคอของทางด้านคัมแบ็กก็อันตราย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าทางด้านบิวนะครับเคยไปเก็บตัวทีมชาติในการชกมวยสากลสมัครเล่นนะครับแน่นอนว่าหมัดของบิวไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับและก็เหลี่ยมตัวเชิงมวยของทางด้านบิวนะครับจังหวะสองจังหวะสามดักเตะดักต่อยดักออกอาวุธนี่นะครับทางด้านบิวนะครับก็จะทำได้ดีเหมือนกันนะครับฟอร์มล่าสุดของบิวนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านรณชัยแบบขาดลอยนะวันนั้นครับทำให้รณชัยได้นะครับรางวัลนักมวยนะครับยอดมวยนะครับในไฟที่ชนะทางด้านบิวนะครับถือว่า นะครับบิวเวลาที่ชกกับมวยซ้ายก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับเวลาที่เจอมวยซ้ายนะครับจะแพ้มวยตีนซ้าย กันไม่ค่อยอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าบิวนะครับเป็นมวยที่จุกจิกชกยากอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าหากบิวได้เป็นผู้นำเนี่ยโอ้ คนตามนี่ต้องบอกเลยว่าลุ้นเหนื่อยนะครับถ้าหากว่าบิวเป็นผู้นำนะนะครับชนะน้อยนี่สามารถทำให้ดูเหมือนชนะ ทำให้ดูเหมือนชนะมากได้เลยครับ คู่นี้ครับทางด้านบิวนะครับนานๆชกทีครับเพราะว่าเป็นมวยที่หาคู่ชกยากอีกคนหนึ่งครับทางด้านบิว ตรงข้ามกับคัมแบ็กครับถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมาคัมแบ็กนี่ก็เคยชกมวยรอบปูนเสือนะครับในชื่อของซันแบ็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนแต่ว่าก็นะครับมีปัญหานะครับทำให้ถอนจากรายการ แล้วก็กลับมานะครับเปลี่ยนชื่อเป็นคัมแบ็กเนี่ยโอ้ถือว่าฟอร์มรุ่งขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นมวยแถวหน้าเลยชกคู่เอกเป็นประจำเลยครับทางด้านคัมแบ็กถึงแม้ว่าไปไม่ถึงแชมป์ แต่เสมือนเป็นแต่ว่าก็ไปไกลมากกว่าคนที่เข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายของรุ่นนั้นแหละครับรุ่นนั้นก็จะเป็นฉลามเสือที่เป็นแชมป์ ของอ่าในส่วนของนะครับมวยรอบปูนเสือ คู่นี้นะครับจึงเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่แฟนมวยห้ามพลาดเลยถือว่าเป็นคู่มวยคู่ดีอีกคู่หนึ่งเลยครับถ้าหากว่าใครพลาดไฟนี้เนี่ยโอ้น่าเสียดายเลยครับการพบกันของคัมแบ็กกับด้านบิวนะครับเป็นคู่มวยที่จัดว่านะครับน่าดูน่าติดตามพอสมควรครับสำหรับคู่นี้